มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบกูกูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูกูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น P หรือว่าบริษัท Premier Product Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย PPP นะครับเป็นผู้ประกอบ ธุรกิจผลิตและ จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับระบบบำบัดน้ำเสียและระบบสำรองน้ำผลิตภัณฑ์ วัสดุก่อสร้างและอุตสาหกรรม เพื่อจัดจำหน่ายให้ผู้บริโภคทั่วไป แล้วก็เป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่มีบริษัท Infinite Green จำกัดเป็นบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นในธีมของรักโลกนะครับผม โดยตัวรายได้นะครับ เพิ่มขึ้น 15% year on year เมื่อเทียบ Q2 2022 กับ Q2 2023 ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 166% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 27% year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง 10% year on year เรียกว่า ต้องรอลุ้นการ turnaround พลิกฟื้นนะครับ เพราะว่า PE นี่ยังไม่มีนะครับ PBV Book Value ยังถือว่าต่ำ book นะครับ ได้ 0.65 เท่านะครับ น้อยกว่า 1 อย่างนี้ก็แสดงว่าซื้อแล้วได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับผมถ้าเทียบ Asset ที่มี DE ratio โดดเด่นอยู่ที่ 0.35 เท่านะครับ ถ้าหนี้สินลงทุนน้อยกว่า 1 ก็ถือว่าหนี้น้อยนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนชนิดนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อย ยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะรอการพลิกฟื้น turnaround นะครับ หุ้นตัวนี้ก็สามารถเล่นในธีม turnaround ได้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจเชิง VI นะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติม กันบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำได้ 2 แท่งนะครับบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับไปดูตัว Time Frame Week นะครับ ภาพระยะกลาง Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำแท่งไม่สูงมากนักเป็นสัญญาณ buy ที่ ยังไม่แข็งแรงมากนักนะครับ แต่ถ้าทางเทคนิคก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับผมยังไม่มีสัญญาณออกแต่อย่างใดนะครับสำหรับ Time Frame Week ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำนะครับ กันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสมกลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ